ผู้เล่นทั้ง 7 รายของขุนพลกิเลนผยองของเราก็มีผู้รักษาประตูนะครับน้องตองกวินณัฐพรพันฤทธิ์พี่ใหม่พานุพงษ์วงศานะครับพี่แปรพิชพงษ์เฉยฉิวพี่โก้ดัสกรทองเหลา น้องไดปิยพลบรรเทาแล้วก็มุ้ยธีรศิลป์แดงดาครับทั้งหมดนี้ถูกเรียกตัวเข้ามาฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยเพื่อลงทำการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียในวันที่ 11 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะถึงวันที่ 11 นะครับวันที่ 6 ตุลาคมนี้ก็จะมีเกมการอุ่นเครื่องกับทีมชาติจอร์แดนที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเวลา 19 นาฬิกาถ้าเกิดใครว่างก็ตามไปให้กำลังใจที่สนามราชมังคลาด้วยนะครับนักเตะของเราจะได้มีกำลังใจตลอด 90 นาทีนะครับหลังจากที่พวกคุณช่วย support พวกเขาในนามสโมสรแล้ววินาทีนี้ถึงนาทีที่ต้องร่วมพลังกันสำหรับทีมชาติไทยแล้วล่ะครับ ศึกครั้งใหญ่รออยู่ข้างหน้านะฮะแต่ว่าวันพรุ่งนี้ฮะใครว่างก็ไปให้กำลังใจกันด้วยนะจ๊ะ